อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่าน สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับที่กำลังเข้ามาติดตามรับชมแล้วก็รับฟังนะครับทางช่อง YouTube อาจารย์หมีพาเฮงอยู่ในขณะนี้นะครับผม วันนี้นะครับวันศุกร์ที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับสิ้นเดือนแล้วนะครับผมสิ้นเดือนแล้วเด้อ นะฮะ ในคลิปนี้นะครับใน อี พี นี้ก็เหมือนเดิมเนาะนะครับเดี๋ยวเอาแนวทางนะครับจะเอาแนวทางแนวทางตำนอย นะครับแนวทางฮานอยสามรอบนะครับมาแบ่งปันให้กับ สมาชิก เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับผมก่อนจะไปรับชมเนาะก่อนจะไปดูแนวทางของวันนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ช่อง อาจารย์หมีพาเฮงไว้ด้วยนะครับผม ส่วนแนวทางเมื่อวานนะครับต้องขอโทษขออภัยกับสมาชิก เอฟ ซี ที่ติดตามด้วยนะครับผมเมื่อวานนี้สรุป นะครับผมแนวทางฮานอยเมื่อวานนี้สรุปทั้งสองสูตรเลย นะครับผมอ่ะ ต้องขอโทษด้วยนะครับผมไม่เป็นไรนะครับแนวทาง มันก็เป็นแบบนี้แหละครับนะฮะมีเข้าแล้วก็มีหลุดเป็นเรื่องธรรมดานะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ เอาดูกันเลยนะครับผม ดูกันเลยนะครับสำหรับแนวทางตำนอยวันนี้นะครับตามนี้เลยนะครับใครจะเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะครับก็สามารถกดที่ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ กดที่ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับเพิ่มเป็นเพื่อนแจ้งน้องแอดมินหลังบ้านว่าขอเข้ากลุ่ม นะครับผมเพิ่มเป็นเพื่อนแล้วก็แชทหาน้อง แอดมินเนาะนะครับว่าขอเข้ากลุ่ม วี ไอ พี อาจารย์หมีพาเฮงนะครับเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเด้อนะครับเข้าฟรีตลอดชีพครับผมไม่ได้สมัครอะไรทั้งสิ้นนะครับผมง่ายนิดเดียวเพียงแค่ท่านกดที่ลิงก์หรือใครทำไม่เป็นก็ ไอ ดี ไลน์มานะครับ ไอ ดี ไลน์ สองศูนย์ศูนย์สามหนึ่งสามห้าสอง ตามนี้เลย นะครับ ไอ ดี ไลน์มาพูดคุยทักทายกันได้นะครับจะขอเข้ากลุ่มก็ ไอ ดี ไลน์นี้มาก็ได้กดที่ลิงก์อยู่ใต้คลิปก็ได้นะครับกดที่ลิงก์แล้วให้เพิ่มเป็นเพื่อนด้วยนะนะครับผมแล้วค่อยแจ้งน้องแอดมินหลังบ้านนะครับ อ่ะ วันนี้นะครับฟันเจ็ดรองสี่นะครับ ฟันเจ็ดรองสี่นะครับ สองตัวนี้วิ่งรูดกันได้นะครับผม ตัวเจาะนะครับเจาะเจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่แปด สี่เก้านะครับผมเจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่แปด สี่เก้านะครับสามตัวครับเก้า เจ็ด สี่ ห้า สี่ แปด เก้า เจ็ด สี่ ห้า สี่ แปด นะครับผมตัวเน้นก็เน้นเจ็ดสี่เน้นสี่แปด สองหางนี้ นะครับผมอ่ะนี่คือแนวทางฮานอยวันนี้นะครับทุกสูตรทุกการคำนวณนะครับสมาชิก มีเข้าแล้วก็มีหลุด นะครับผมให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมข้อมูล นะครับผมชอบค่อยตามไม่ชอบก็ปล่อยผ่านทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นเพียงแค่แนวทางในการตัดสินใจเท่านั้น โอเคนะครับขอทุกท่านโชคดี มีชัยกันทุกๆคนเด้อนะครับฮานอยวันนี้ขอให้กลับมาแตกขอให้กลับมาปังอีกสาธุนะครับผมสวัสดีครับ